ฝานกล้วยด้ามดำตัวนี้นะผมแล้วก็มีดทูโทนด้ามแดงตัวนี้นะผมหนึ่งแถมหนึ่งแบบนี้นะครับผมสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะผมอ่ะเดี๋ยวผมจะรีวิวการใช้งานให้ดูนะผมเป็นใบมีดเหล็กแมงกานิสทั้งคู่นะครับผมอ่านี่นะฮะตัวที่รีวิวให้ดูนะครับผมอ่าใครที่มีสวนกล้วยสวนมันสวนอ้อยนะครับผมสามารถนำไปแต่งกิ่งได้เลยนะฮะนี่นะครับ อ่าคมมากๆนะผมสางพวกใบอ้อยก็ได้นะครับผม นี่ แต่งสวนได้นะครับผม ตัดแต่งกิ่งได้นะฮะถางหญ้าถางกิ่งไม้ได้ นี่ นะฮะนี่นะครับพวกพวกกิ่งไม้นะครับผมเถาวัลย์นะผมเครือไม้นะฮะ นะครับผมถางได้นะผมไม่มีบินนะฮะรุ่นนี้ นะฮะพวกกิ่งไม้นะครับผมอ่ะมาดูใกล้ๆนะครับผม นี่นะฮะกิ่งไม้พวกนี้เราก็สามารถตัดแต่งได้นะฮะเห็นไหมครับ นะฮะ นี่กิ่งใหญ่ๆนะฮะ อ่า ไม่บินนะครับผมนะ นะครับผม ถางได้แบบนี้นะครับผม สองเล่มนะครับผมรุ่นต่างกันนะครับผมแต่ใบมีดเหล็ก เอส เค ไฟว์ ทั้งสองแบบนะครับผม
สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ใครสนใจพิมพ์สนใจใต้คลิปนะครับผมสวัสดีครับ